ไม่ลองไม่รู้กับเจลใส่ผมมาพร้อมหวีตัวนี้ครับ ผมใช้อยู่เป็นประจำทุกเช้า เพื่อจะให้ทรงผมของเรา อยู่ทรงได้ตลอดทั้งวันครับ นี่ครับ แค่จุ่มหวีเข้าไปในนี้ครับ แล้วดึงขึ้นมา ก็จะมีเนื้อครีม บางๆใสๆกลิ่นหอมไม่เหนียวเหนอะหนะครับ แห้งเร็ว แล้วก็ทำการหวี จัดทรงตามที่เราต้องการ แต่หวีตัวนี้จะมาเป็นแบบหวีห่างครับสำหรับคนที่ชอบ ความละเอียดของเส้นผมเวลาหวี เราสามารถใช้หวีละเอียด เสริมได้ครับ หรือบางคนก็ใช้แบบนี้ครับ กรณีที่เป็นผมยาวๆ ก็ จุ่มแล้วก็ จัดทรงได้เลยตามต้องการครับ ตัวนี้มีขนาดบรรจุอยู่ที่ 260 ml ครับนี่ผมใช้อยู่ประมาณ รวมๆ2เดือน ยุบไปครึ่งหนึ่งครับ ไม่ลองไม่รู้ครับ กดดูรายละเอียดด้านล่าง ทดสอบดูครับ ไม่เสียหาย ดีจริงครับ